This video was sponsored by A Better Route Planner. สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ Circle K Minnesund เราไม่ได้ไปดอลคราวนี้ เพราะว่าผมจะ test Lexus UX 300e นะวันนี้อ่ะ แล้วก็ปัญหากับ Lexus นะ มันใช้ Charge Plug เราไปชาร์จที่ Ionity ไม่ได้ แล้วผมก็มาชาร์จที่นี่ แต่ว่ามันมีอีกปัญหาหนึ่งคือ มันชาร์จถึง 95%แค่นั้นอ่ะ แล้วมันก็หยุดชาร์จ แล้วผมก็ลองสตาร์ทอีก มันก็ไม่ชาร์จ มันยังไงมันไม่ยอมชาร์จ fast charge เกิน 95%ถ้าจะชาร์จถึง 100%เราต้องใช้ AC แล้วผมก็ไม่อยากจะเสียเวลา เพราะว่าที่นี่มันไม่มี AC เลย <laughs> เนี่ยอันนี้นะ 150 กิโลวัตต์ fast charge ของ Circle K นี่มันเป็นแต่ CCS เนี่ย <laughs> แล้วก็ยังไง Lexus มันรับไม่ได้ มันรับแค่เท่าไหร่นะ 33 กิโลวัตต์นั่นแหละโอเค ตอนนี้เราก็จะเริ่มขับ test ดูนะ เราจะขับ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะดูว่ามันจะขับได้ไกลแค่ไหนได้ แล้วก็อย่าลืมนะ เราต้องเอากล้วยมาด้วยทุกครั้งเลย Front axle 1000 The whole car. Oh. What? 188 1,880 kilos. Huh? Why is it so heavy? It's just 50 something kilowatt hour. โอเค เราเริ่มขับแล้วนะ แล้วก็วันนี้ก็ไม่ค่อยมีลมแรงก็ดีหน่อย อากาศดี ก็เลือกวันที่อากาศดีนะ แล้วก็เราต้องขับ 96 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะ ถ้ามันจะเป็น 90 GPS <laughs> ก็ไม่น่าทำไมคนที่มันขับ Toyota มันขับช้า <laughs> แล้วก็ไฟฟ้าก็ใช้เยอะเนี่ย 214 เลย แต่ว่ามันมีลมต้านนิดหน่อยใช่อ๋อแล้วก็ที่นี่ก็อันนี้ไม่เป็น touch screen นะ เป็นธรรมดา แล้วก็มีcontrol นี่เลยก็Lexus style เราเพิ่งจะผ่านที่ start แล้วนะ ที่ปั๊มน้ำมันแล้วเราพอได้ผมได้เช็คนะมันเป็น 184 กิโลเมตรนะเมื่อกี้เนี่ย ก็แปลว่ามันผิด 2 กิโลเมตรแล้วนะ โอ้2กิโลเมตรนี่เกินมันเท่าไหร่เนี่ยมันเกิน 1%เลยอะแล้วตอนนี้เราก็ขับไปได้ 185 กิโลเมตร แล้วเราเหลือตั้ง20เหลือแค่ 20 กิโลเมตร <laughs> ฮะแล้วคันนี้มันน่าจะขับได้เกิน 300 กิโลเมตรแล้ว310 320 กิโลเมตร แต่ว่าวันนี้นี่ไม่รู้นะ 10 องศาข้างนอก โอเค เดี๋ยวเราต้องหาที่กลับรถแล้วเนี่ย ถ้าเราขับไกลไปนี่เราก็จะมันจะแบตจะหมดแล้วนะ <laughs> เรากลับมาถึงที่เดิมแล้วนะ แล้วก็ ถ้าดูใน trip meter นะ รถคันนี้มันขับไปไม่ถึง 200 กิโลเมตรแล้วผมผิดหวังนะ แล้วเราต้องอย่าลืมนะว่าเราต้องหักไป 1%เพราะว่ามัน over report 1%แล้วก็ตอนเรามาถึงเนี่ยนะ รถมัน report 0%นะ แต่มันก็ยังขับได้อีก ผมได้ยินนะจาก Lexus ว่ามันขับได้ประมาณ 20-30 กิโลเมตรนะหลังจาก battery warning ประมาณ 20 กิโลเมตรหลังจากศูนย์แต่ว่าผมไม่อยากจะขับ ต่ำกว่าศูนย์เพราะว่าส่วนใหญ่ คนทั่วไปเขาก็ไม่ขับต่ำกว่าศูนย์นะ แล้วก็ <laughs> มันใช้ไฟฟ้าเยอะหน่อยนะ ตั้ง 199 วัตต์อันนี้มันเป็น 200 กว่าวัตต์เอาต่อกิโลเมตรนะ ถ้าเรา correct นะก็ ฮะแปลกนะ คันนี้มันน่าจะขับได้ 300 กิโลเมตร แต่มันได้แค่ 200 แต่ว่าโอเค เดี๋ยวเราจะขับไปอีกที่หนึ่ง เพราะว่าเราจะ test ว่ามันชาร์จเร็วแค่ไหน แล้วก็เดี๋ยวเราก็ต้อง test 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ Spar นะ Bolleland Shell Spar แล้วก็เราก็กำลังชาร์จรถ ผมกำลังทำวิดีโอชาร์จรถ อันนี้ผมไม่ได้หลังๆนี่ผมไม่ได้เอาลงในช่อง Thai เพราะว่ารู้สึกว่าคน Thai เขาไม่ค่อยสนใจนะ แต่ว่า ช่องหลักนี่เขาก็อยากจะรู้นะว่ามันชาร์จเร็วแค่ไหน แล้วก็เราก็ต้องจอดเปี้ยวอย่างนี้หน่อยเพราะว่า <laughs> สายมันอยู่ ด้านผิดเนี่ย แล้วเราเลือกมาชาร์จที่นี่เพราะว่าที่นี่มันโชว์ว่ามันชาร์จเร็วแค่ไหน ถ้าเป็นที่อื่นมันไม่ไปบอกแล้วนะเนี่ย แต่ว่าผมก็ว่ามันชาร์จเร็วนะ เพราะว่า คนอื่นทุกคนนะเขาบอกว่ามันรับแค่ 33ถึง35 กิโลวัตต์ แต่ว่าเรารับตั้ง 43 กิโลวัตต์ ก่อนนี้มันเป็น 44 กิโลวัตต์นะ แล้วก็เหมือนกันที่ Circle K ก่อนนี้มันก็รับตั้ง 41 กิโลวัตต์ ผมไม่รู้ว่าทำไมที่นี่มันเร็วหรือว่าทำไมผมชาร์จเร็วกว่าคนอื่นนะ <laughs> ไม่แน่ใจนะ แล้วก็ Kempower Charger เราอ่าน QR code แล้วก็เปิดเข้าไปในมือถือได้ แล้วตอนนี้ผมกำลังถ่าย สกรีนเนี่ยนะในมือถือ แล้วก็จะทำวิดีโอ โห 44 กิโลวัตต์เลย ดีมากเลย ก็แปลว่าเราอาจจะไม่ต้องรอนาน ตอนแรกผมกะว่าต้องรอตั้ง 1 ชั่วโมงนะ <laughs> แต่ก็ดูก่อน เราจะต้องชาร์จถึง 90%ในวิดีโอ แล้วก็ผมจะชาร์จถึง 95%จนมันหยุดอีกทีหนึ่งแล้วเราก็จะขับ 120 โอเค เราชาร์จถึง 90%แล้วเราขี้เกียจไปถึง 95 มันใช้เวลานาน มันจะใช้เวลาอีกครึ่งชั่วโมงเลย เราได้ชาร์จนี่1ชั่วโมงแล้วนะ ใช่ 1 ชั่วโมงจาก 9%ถึง 90%แต่ว่าโอเค แล้วก็ผมสังเกตนะว่ารถคันนี้นะ มันไม่มี navigation นะ ผมได้เช็คดูแล้วนะ มันมี home menu แล้วก็ นะมันไม่มี navigation มันมีแอปอะไรก็ไม่รู้ แต่มันไม่ใช่เป็น เขาคงจะกะว่าทุกคนมันจะใช้Android Auto หรือว่ายังไงนะมันไม่ใช้ navigation รถแต่ก็แปลกหน่อยนะเนี่ย โอ้โห เราเริ่มขับ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะ แล้วก็รถคันนี้นะ เสียงดังมากเลย เก็บเสียงไม่ดีแล้วนะ โดยเฉพาะถ้าถนนมันไม่ smooth อ่ะ มัน โอ้โห ขนาด 90 มันก็รู้สึกดังแล้วนะ 120 นั่นก็ยิ่งแย่กว่านี้อ่ะ เออ ผมยังว่าเมื่อก่อนนะว่ามอเตอร์3มันเก็บเสียงไม่ดีนะ แต่ว่าคันนี้นี่ อือหือ แย่กว่านั้น ก็จำได้ว่าผมจำได้ว่า MX 30 แบตเตอรี่มันเล็กกว่า แล้วก็มันถูกกว่าตั้งเยอะเลย แล้วมันก็ยังเก็บเสียงได้ดีกว่า แล้วก็ที่จริงขับได้พอๆกับคันนี้เลยนะ <laughs> คันนี้มันกินไฟฟ้าเยอะนะไม่รู้ทำไมอ่ะ เออโอเค โอเค เรากลับมาที่ S ปแล้วเนาะแล้วก็ ตอนนี้เรามาชาร์จข้างล่างเนี่ยเพราะผมจะ test ดู ชาร์จที่ ABB Charger ก่อนนี้นะ ผมได้ยินว่า Lexus มันชาร์จช้านะ ส่วนใหญ่คนอื่นที่เขาได้ test นะมันรับแค่ 35ถึง33 กิโลวัตต์ แต่ว่าตอนนี้อ่ะทุกวันที่วันนี้เนี่ยเราได้เช็คดูนะ มันรับประมาณ 42ถึง44 กิโลวัตต์แล้ว แล้วผมก็ได้ยินข่าวว่า Lexus เขาเพิ่งจะ roll update ให้มันชาร์จเร็วกว่าเดิม แล้วก็อาจจะไม่ค่อยมีปัญหากับ handshake ที่ charger อื่น เพราะว่า มันมีคนหนึ่งที่เคยที่ได้ซื้อคันนี้แล้วแล้วก็มีปัญหาเยอะเลยเกี่ยวกับ handshake มัน handshake นี่มันคือ ตอนเราเริ่มชาร์จ charger กับรถมันจะต้องคุยกัน แล้วมันเหมือนกับมันคุยกันไม่รู้เรื่องประมาณนี้ แล้วมันก็ไม่ไม่มันไม่ชาร์จเลยนะหรือว่าชาร์จแป๊บเดียวแล้วมันก็ตัดไปตอนนี้นี่ก็ได้ชาร์จตั้งนานแล้วก็ไม่มีปัญหาเลยก็ดี ก็โอเค แต่ว่าวันนี้นะ มันเป็นยังไงอ่ะตอนเราขับ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ มันก็ผมว่ามันใช้ไฟฟ้าเยอะหน่อยนะ ตั้ง 200 วัตต์เอาต่อกิโลเมตรแหละมันน่าจะเป็นประมาณ 150 หรือว่าอย่างน้อย 160 มันเป็น 200 มันสูงนะมันใช้ไฟฟ้าเยอะนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันแปลกๆว่า คันนี้มันมี 54 กิโลวัตต์เอาเอ้ยไม่ใช่เท่าไหร่นะ คิดว่า 54 นะประมาณนั้นอ่ะ 54 กิโลวัตต์เอาแบตเตอรี่ แต่ว่า ตอนเราขับ test แรกนั้นนะเราได้แค่ 41 กิโลวัตต์เอา มันที่เหลือมันหายไปไหนทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ แล้วก็ตอนเราขับ test 2นะ เราได้ 44.7 กิโลวัตต์ hour ปกติถ้าเราขับเร็วกว่านั้นเร็วกว่ามันน่าจะได้ไฟฟ้าออกมาน้อยกว่า อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ผมก็ได้ยินข่าวได้ว่าจากเจ้าของที่มี Lexus เหมือนกันเนี่ยว่า เปอร์เซ็นต์อ่ะมัน report แปลกมากเลย บางทีมันกำลังชาร์จ แล้วมันก็บอกว่ามันน่าจะเป็น 80-90%แต่มัน report 40-50%ผมว่า BMS ของLexus มันอาจจะมีปัญหานิดหน่อย เขาอาจจะแก้บ้าง แต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาอีกก็ เพราะฉะนั้นอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าเราเชื่อได้ไหมว่ามันขับได้แค่ 200 กิโลเมตร มันน่าจะเป็น 300 กิโลเมตร แต่ว่าผมก็ได้ test เหมือนผม test คันอื่นทุกคัน แล้วมันก็เป็นอย่างนี้ก็ ไม่รู้จะทำยังไงดี <laughs> ใช่ไหมก็ แล้วผมก็คงไม่มีเวลา test อีกทีหนึ่งก็แค่ test ตอนนี้แล้วก็ โอเค นั้นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ปะกันใหม่ สวัสดีครับ